การหาเงินเทื่อสิหามาได้ มันแสนใจกายยากเอานี้ หาเบิดมื้อก็บ่ได้พอฮอดฮ้อย กินหอยต้มอ่อมกะปูพี่น้องเอ้ย ข้างสิกินเขาก็ได้ซื้อ จุดจิหล่อมาขุดขาย เงินก็อึดพอแฮงน้อเฮา ลูกแอ่วกินน้ำตาย้อย ข้าวบ่เหลือค้างอยู่เล้า ถุงกระเป๋าบ่มีเงิน เต็มที่หนักแท้น้อชาวนา ได้นั่งแลงลางเทื่อมื้อ เงินสิหาเอามาซื้อข้าวของเคยกินก็ยากยิ่ง ตาหลูตนไผผู้มีลูกน้อย หาแนวป้อนแม่นกะปูพี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคยนะครับ ซึ่งความหมายผญาบทแรกนะครับ เงินทองหายาก หาแต่ละวันไม่ถึงร้อย มาขุดหอยขุดปูกินดีกว่า เงินเล็กน้อยเก็บออมไว้ให้ลูกได้อาศัยก็คงดีกว่านะครับ อันนี้เป็นความคิดของผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับ อยากจะซื้อกินก็ไม่กิน ไม่ได้ซื้อ ไปหาขุดกินปูกินหอย ส่วนเงินก็เอาไว้ให้ลูกใช้ดีกว่านะครับ บทต่อไป ข้าวบ่เหลืออยู่ค้างเล้า ถุงกระเป๋าบ่มีเงิน เต็มที่หนักแท้น้อชาวนา ได้นั่งแลงน้อลางมื้อ เงินสิหาเอามาซื้อข้าวของเคยกินก็ยากยิ่ง ตาหลูตนผู้ใดมีลูกน้อย หาแนวป้อนได้แม่นปู ความหมายก็คือชาวนานะครับ เป็นชาวนาแต่ไม่มีข้าวกิน ขาดเงิน ไม่มีเงินซื้อข้าว น่าสงสารชาวนาแท้ๆ แม้แต่อาหารจะป้อนลูกก็ยังไม่มี อันนี้ก็เป็นทุกข์นะครับของชาวไร่ชาวนาในสมัยก่อน ส่วนสมัยนี้ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นนะครับ ก็อย่างน้อยก็ยังมีกิจการงานต่างๆ ที่ทดแทนกันอยู่ ซึ่งมันไม่เหมือนสังคมสมัยก่อน เพราะสังคมทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นสังคมที่พอจะมี สิ่งของ การรับ เราเรียกว่า ขายแรงงานก็พอได้อยากได้กินอยู่ในทุกๆวันนี้ ก็ยังดีกว่าสมัยก่อน แต่ถ้าสมัยก่อนถ้าไม่มีก็คือไม่มีเลย โดยระบบเศรษฐกิจก็ดี ด้วยระบบ เราเรียกว่าสภาพสังคมในสมัยนั้นก็ดี มันไม่ได้เอื้ออำนวยเหมือนสมัยนี้ สมัยนี้มีแต่คนขี้เกียจเท่านั้นที่ไม่มีกินนะครับ ส่วนคนขยันก็ไม่มีคำว่าอดนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ